Gen C Reporter วันนี้นักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ไปติดตามการเปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ตามวิถีชุมชนตำบลยาบีอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่ร่วมกันปรับพื้นที่กว่า 30 ไร่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
บายใจนิถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกแห่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เป็นการรวมกลุ่มของผู้นำชุมชนและชาวบ้านที่มีความต้องการอยากให้ชุมชนมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และอยากให้ผู้คนได้รู้จักกันมากขึ้น
เมื่อ2 ปีที่แล้ว ซึ่งเราได้ต่อยอดได้ปลูกตอนแรกปลูกต้นกล้วยฮะ แล้วก็เราปลูกกล้วยก็หมดอายุไปแล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวต่อมะพร้าวที่เขาอายุก็ประมาณ4 ปีแล้ว ซึ่ง โครงการต่อมาเราก็ได้ต่อยอดมา แล้วก็ได้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งโครงการของผมคือ โครงการ ตลาดชุมชนนะฮะเปิดมาสักเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าทะลุเป้าหมายนะ
สวนบายใจนิเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ที่มีเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ และมีสวนมะพร้าวล้อมรอบ แต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจในช่วงนี้ทำให้คนในชุมชนไม่ค่อยมีรายได้ ผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงได้รวมกลุ่มกันฟื้นฟูสภาพแห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านการส่งเสริมอาชีพในด้านต่างๆเลยผมอยากสนับสนุนเนื่องจาก ผลจากโควิดนี้ทำให้พวกเราทุกคนขาดรายได้ขาดการดูแลหลายๆอย่างสิ่งจุนเจือในครอบครัว เพราะฉะนั้นโครงการนี้ผมไม่ได้ทำวันสองวันนะผมเตรียมการมาแล้วประมาณ 3-4 ปีจะสร้างงานสร้างอาชีพให้และจะเสริมรายได้ เพื่อให้จุนเจือครอบครัว
จุดเด่นของสวนบายใจนิจะมีต้นมะพร้าวล้อมรอบ และยังมีโซนที่ให้บริการ ปั่นเรือ พายเรือ และการขี่ช้าง ซึ่งมีผู้ดูแลความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ
เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็โอเค สวย
กว้างแล้วก็สะอาดน่าเที่ยวมากเลย
ความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ และความร่วมมือของคนในชุมชน ถือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป